ฟก
Perfect Cut Scheme ตัดจบอย่าง perfect ฉากลับใน Ratatouille
อ่ะฮะ
Des hommes comme le bon vin. Et les gens
ชิด
Les
จีจีกุย
affaiblis
โอ้ my god มึงหมาโยนอะไรเนี่ย
ใครมัน
หมาโยนอะไรใส่วะเนี่ยอีหอยหลอด
เอาช้างดาวปลาหนู โคตรแม่นเลยอะ ฤทธิ์เดชของช้างดาวกับคุณแม่บ้านทุกท่าน อันตรายยิ่งกว่าอาวุธไหนๆครับผม เด็กทุกคนจงจำไว้ ถ้าเกิดแม่ถือช้างดาวเดินมาแสดงว่าชีวิตของทุกคนจบเฮแล้วครับผมภาวนาต่อพระเจ้าได้เลย
โหดเกิน
เอาละผมรู้แนวแล้วว่าคลิปนี้จะไปทางไหนฮะ มาแน่ มาแน่กูว่า เย้ ตำรวจ
ชลีเนี่ย
โคตรชอบคลิปนี้เลยวะ ท่าเต้นโคตรเท่เลยอะสวัสดบ้านเขา ขามนุษย์ไม่ควรเป็นอย่างนั้น
So basically, my knees like this, like this.
What the fuck?
I can do it with this leg too. Push them.
ฉากในตำนาน
อ่าฮะเฟรดดี้กูเกิล
เรื่อง Nightmare
อ่าฮะ
มันจะต้องเป็นฝันของใครวะเนี่ยที่เฟรดดี้ครูเกอร์จะไปเจอผู้ชายสี่คนอาบน้ำด้วยกันในอ่างแคบๆใบเดียวเนี่ยแล้วถ้าเกิดนั่นจริง คนที่ควรช็อกก็คงเป็นกวยผีที่ไปหลอกพวกมันแหละ เชื่อดิ
วิ เดี๋ยว ตะกี้ผมว่าไงนะ
ไม่ทันตั้งตัวว่ะ
อะไรนะ
ไหนเพื่อนพูดฮูยาให้ฟังหน่อยสิ การป้องกันตัว 101ตราบใดที่คุณยังวิ่งอยู่ศัตรูของคุณแม้ตัวจะใหญ่ขนาดไหนเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้
เอา มาละ
แบ็กซูเพก
อะไร เดี๋ยวอะไรอ่ะ เอา
Back suplex ถึงแม้เธอตัวจะเล็กกว่าคู่ต่อสู้ตามใดก็ตามที่เธอกอดศัตรูไว้แล้วก็วิ่งไปข้างหน้าศัตรูไม่สามารถทำอะไรเธอได้ครับผม
แล้วก็ รับได้ไงวะ เดี๋ยว เฮีย
มันต้องอย่างนี้ เสียงกรีดร้องที่มาจากห้วงลึกของห้องที่เพิ่งโดนโครกกระแทก แต่เสียงร้องเมื่อกี้คุณภาพจริงๆว่ะ พิซซ่าละร้อนหนึ่งที่100ค่ะ
อ่า
One hot and ready pizza, $5.
แล้วแขนเขาบาดเจ็บด้วยนะ เดี๋ยว
มันไม่มีอะไรตลกเท่าไหร่หรอกไอ้คลิปเนี่ย แต่ประเด็นคือเสียงหัวเราะมันได้ใจอ่ะ ชัดเจนเลยว่าในบ่อนี้มีจระเข้
แขน
These waters are clearly gator infested.
เฮ้ย
อันนั้น
จระเข้
The boys want to go swimming.
อัน เดี๋ยวนี่กะจะไม่เตือนเพื่อนเลยใช่ไหมเนี่ย
มึงก็ไม่เตือนเพื่อนไอ้หอยหลอด ถ้าเกิดมีตัวหนึ่งดักอยู่ตรงนั้นนี่งาบเดียวเรียบร้อยเลยนะจ๊ะบอกไว้ก่อนโอ้แล้วทุกคนเคยเห็นจระเข้ตอนที่มันงับตัวอะไรสักอย่างไหมครับมันไม่ได้งับปกติธรรมดานะมันงับแล้วมันปัดตัวเองด้วยมันงับแบบเนี้ยแล้วก็
ใช่
สะบัดเงี้ย
อย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
ได้โปรดอย่าเคาะกระจกแรงมากนักไฟ HR ของเรากลัวง่ายมาก
กลัวง่ายกลัวง่ายขนาดนี้ไปโรงพยาบาลเลยมั้ง <laughs> หยอกหยอก แค่เคาะเฉยๆมันก็นั่นเลยเหรอ
ทำไมติดก็รู้ว่าอันนี้จัดฉากนี่จะสนุกจะตลกกว่านี้เยอะเลยแม่เอ้ยเสียใจ ทีหลังตัดคลิปตัวเองหน่อยคุณพวก TikTok ทั้งหลาย ในตอนต้นคลิปนางเปิดแมสตัวเองออกมาแล้วบอกว่าอ่ะโอเคฮะได้ยินตอนนั้นรู้เลยว่าแม่มนัดกันมาอีหอยหลอดอ้าเซ็งวันธรรมดาวันหนึ่งของบ้านบาบูชกา รัสเซียอีกแล้วสินะ
รัสเซียอีกแล้วเหรอ อ่ะฮะ เพื่ออะไรอ้าวปลาอะไรเนี่ย
จบคาดไม่ถึงว่ะแต่คลิปนี้คุณภาพดีมากชอบชอบชอบ
แม่งเมื่อกี้โยนอะไรวะเมื่อกี้โยนหินหรือถุงวะ เดี๋ยวนะ อะไรอะ แล้วเผาเพื่ออะไรเนี่ย แล้วทำไมตามันมีเรืองแสง
ผมนึกว่าคนจุดจะร้องหูคาดไม่ถึงว่าตุ๊กตามันจะร้องเองว่ะ ไร้ซึ่งความปราณี
อะไร
I have the battle pass.
My family's been going through some hard times.
Oh man, I'm sorry to hear that.
My mom lost her job recently, and then my dad left. And so it's kind of hard for us to buy things.
Hey, how about this? If we win this game,
ตกงานพ่อ
I'll buy you the battle pass.
หนีไปแม่ ง
Oh my god, wait, really?
Yep.
This really means a lot to me, man.
เอาเข้าไป
Thank you.
เดี๋ยว
สมควร ไร้ซึ่งปาณีชอบว่ะชายทุกคนในรัศมี 5 กิโลเมตรรู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้น รัศมี 5 กิโลเมตรรู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้น
เดี๋ยว นะ โอ้ ไข่แตกได้เลยมั้งอย่างเงี้ย
เอง
ไข่ โอ๊ย
โอ้ ไข่ต้มระเบิดได้ด้วยเหรอวะเนี่ยโคตรเท่ผมอยากกินไข่ต้มสักใบหนึ่งที่จู่ๆก็ระเบิดใส่หน้าตัวเองมานานแล้วโอ้ไม่
หนักกว่าเดิมอีก
โกนิโกนิ
อันนี้ไม่อีกแล้ว เดี๋ยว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 
มานานแล้วโอ้ไม่นิโกนิโกนิ
ไอ้เดี๋ยวนะ นี่กันนี่กันนี่
นึกไม่ถึงเลยว่ะอันนี้อันนี้สุดยอดเอาไปเอาไลค์ไปเรามันคนละชั้นไหนเนาะ
เละ
น่ารักดีเว้ยโชว์ให้นางรู้เลยฮะว่าความแข็งแกร่งจริงๆเป็นยังไง skill ซามูไรระดับพระเจ้า
อือฮึ
ว้าตัดแมงวันเป็นครึ่ง
โอ้โห โหดเกิน เฮ้ยอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันตัดเชื้อโรคเหรอ
อ่ะฮะ อะไร ตัดอะไรเนี่ย ตัดอะไรมาเนี่ย
ปรบมือให้คนที่ตัดต่อเลยฮะ มันรู้ว่าแยกกันตอนเป็นครึ่ง
อ๋อ
เมื่อกี้หนังเรื่องอะไรวะเออสุดยอดว่ะมุกมึงใช้ได้เลยอะนี่แหละฮะถึงบอกว่าซามูไรเป็นหนึ่งในนักรบในอดีตที่น่ากลัวที่สุดในโลกครับผมถ้าเกิด skill ถึงขั้นที่ตัดอะตอมเป็นครึ่งหนึ่งได้รับประกันได้เลยครับผมว่าโลกนี้ถึงกาลอวสานคาดไม่ถึงอย่างแรง
แต่คนที่สามมึงตัดอะไรเนี่ย คนแรกนะ คนแรกไม่เท่าไหร่นะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่ถึงอย่างแรง
เสียง อะไรอ่ะ ตูเด็ก กูเด็กไม่ใช่ กูเบรกไม่ได้ เอ้า เบรกไม่ได้
เบรกแตกครับทุกคน I can't slow down <laughs> ตะโกนสุดเสียงเลยอ่ะ โอ้โหแบบก็ขอให้ไม่ว่าที่ใดก็ตามที่ชายผู้นั้นจะถูกอิเซไคนะครับ
จริง
ผมขอให้เป็นโลกที่ดีฮะ <laughs> ขอดูอีกรอบ ขอดูอีกรอบ
เราบ้าง ไม่รู้เห็นหน้ากูหรือเปล่าวะ
โยนกระเป๋ามาให้หน่อย
อ่ะฮะ เยี่ยม
รับได้สวยน้อง ทดสอบกับดักแบบมืออาชีพ
กูสะดุ้ง
ทีหลังก็คิดก่อนทำอะไรนะหนู
อืม
วิวโคตรสวยเลย Look at this view.
อ่ะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว มึง ว่าละ
What the fuck?
กูว่าแล้ว ตายไหมนั่น
ปลาบางตัวก็เหมือนปีศาจกับชาติมาเกิดเนาะ
ตายไหมเนี่ยนั่น
ไอ้นี่ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยฮะ ขึ้นไปบนยอดเขา แล้วก็ไปแบบ โอ้โห ดูนี่สิ งดงามจริงๆ แล้วจู่ๆก็มีกวางที่ไหนมาไม่รู้ครับผมฆาตกรรมมันอย่างโหดเหี้ยมด้วยการผลักลงเขา แมวซึ่งไม่ชอบชี้หน้าตัวเอง
ฮ่าฮ่าฮ่า หมอนแมวน่ารักจังเลย ยังไงวะ
เอาไปพัดแมวเป็นอย่างนี้แทบทุกตัวเลย เหมือนว่าแมวจำหน้าตัวเองได้ป่ะทุกคนว่า ผมว่าไม่ได้นะ ว่าแมวของผมเวลาเห็นกระจกมันจะพยายามจะตบตัวเองอยู่เลย มีคลิปหนึ่งครับผมไม่แน่ใจว่าแมวตัวเดียวกันหรือเปล่า
อะไรวะ เอ้ย
เรียบร้อยเตียงโดนยึดแล้วฮะ ตอนหลับอยู่ระวังแมวถือมีดวิ่งเข้ามาในห้องได้เลยเพื่อน
โอ้โห เกินไป เอ๊ะ เอ้ยน่าเล่นจังเลย
มันมาอย่างไงวะชีวิตคนที่ดูเพอร์เฟกต์
ใช่มึงมายังไงเนี่ย
ที่แหกปากอย่างเต็มอิ่มแถมยังกระโดดไปมาได้ด้วย เดี๋ยวจะว่าไปไอ้นั่นมึงหลับได้ยังไงวะน่ะสภาพโวยวายขนาดนี้นี่มันหลับหรือว่ามันคอหักจากการซ้อมทำแบบนี้เนี่ย
อุ้ย อุ้ย ไข่แตกไหมเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย
เจ็บปวด
เพื่ออะไรเนี่ย
วีรบุรุษในศตวรรษที่ 17 นำคนของพวกเขาเข้าสู่สงคราม
อะไรอะ มีการฟัก <laughs> ฟัก มีการฟักเนี่ย fuck you fuck มึงจะ fuck อีกนานไหม fuck มึงจะ fuck อีก มึงจะ fuck อยู่อีกนานไหมเนี่ย เสียง fuck นี่เป็นกูเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เกมนี้เกมอะไรวะผมอยากเล่นอ่ะผมเห็นมาหลายคลิปแล้วเกมนี้คนมัน roleplay สนุกกันจริงเลย แว่นเลสิสแว่นเหยียดเชื้อชาติโอ้โหกูพูดได้ไหมวะเนี่ยคำนี้ออก YouTube ขอบคุณครับ
ได้เหรอ โจรนี่นะ เหี้ย นินจาก็มา เดี๋ยว กูว่าที่เลด เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วปปี เมื่อคุณกลับบ้านมาแล้วมีกลิ่นเหมือนแมวตัวอื่น
แว่นตาอะไรเนี่ย อะไรอะกลิ่นเหมือนแมวตัวอื่นคืออะไรวะ
ทำดีเหมียวมันนอกใจเองจัดการเอาละนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปวันนี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมถล่ม
อุ้ย 13 นาทีเลยเหรอ
ไลค์กันไปด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้
โคตรยาวนาน
Subscribe ก็อย่าลืมกดซะละเพราะว่ามีคลิปดีๆให้ดูอีกเพียบเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพลาดกันเอาล่ะตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ยูฮู
แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้านะครับ
อย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะครับผมบ๊ายบาย